สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแล้วก็อัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องราวของลิซ่านะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยตาลิสเขาได้มีการลงเบื้องหลัง เอ็ม วี ROCKSTAR มานะครับให้แฟนๆได้ดูกันว่าเบื้องหลังเนี่ยกว่าจะมาเป็น เอ็ม วี ทำอะไรบ้างผ่านอะไรกันมายากง่ายแค่ไหนและมีอะไรที่อยากจะเล่าเรื่องต่อในเบื้องหลังกันบ้างก็มาหมดเลยนะครับทั้งซีนซ้อมซีนถ่ายทำร่วมกันกับทีมงานต่างประเทศแล้วก็ทีมงานไทยด้วยและที่สำคัญเนี่ยในเบื้องหลังครั้งนี้ลิซ่าก็คือให้เครดิตนะครับทีมไทยกันเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าพี่ๆ extra นะครับที่มาช่วยถ่ายงานในวันนั้นก็คือจับภาพเดียวๆโฟกัสแล้วก็ให้ airtime กันเยอะเลยดูก็รู้ว่าลิซ่าเนี่ยพยายามที่จะให้ความเป็นไทยนั้นเนี่ยออกสู่สายตาชาวโลกให้มากที่สุดนะครับตามที่ลิซ่าต้องการแต่เป็นความเป็นไทยที่ไม่ใช่แบบชุดไทยนะวัดไทยนะสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอะไรแต่เป็นความเป็นไทยในแบบฉบับที่คนทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายเช่นแบบว่าสถานที่ฮิตฮิตภาพจำของความเป็นกรุงเทพของความเป็นไทยรถตุ๊กตุ๊กสถานที่ต่างๆไวบ์ที่อยากจะนำเสนอออกไปนะครับก็คือผ่านมาให้เห็นหมดเลยและในเบื้องหลังเนี่ยก็คือจัดเต็มมากดีจนไม่รู้ว่าจะดียังไงนะครับหลายๆคนบอกว่าลิซ่าเนี่ยทำให้ ROCKSTAR นั้นกลายเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจนะครับของคนไทยเลยเปิดเมื่อไหร่ก็รู้สึกดีเอาไปให้ใครดูก็อยากจะโชว์อยากจะอวดทั้งนั้นและเชื่อว่าสู่สายตาชาวโลกในครั้งนี้ก็คือได้เห็นความเป็นประเทศไทยไวบ์ต่างๆเนี่ยผ่าน เอ็ม วี และอยากจะมาเที่ยวที่ไทยตาม เอ็ม วี ลิซ่ากันมากแน่นอนซึ่งในตอนนี้นะครับที่เยาวราชเนี่ยก็แตกแตนไปแล้วเรียบร้อยคนแห่กันไปเยอะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยรวมไปถึงสถานที่อื่นๆเนี่ยก็มีคนตามไปเก็บตามไปถ่ายรูปกันเพียบเลยและนอกจากนั้นในตอนนี้นะครับนอกจาก ROCKSTAR เบื้องหลังแล้วสื่อเกาหลีเขาก็ยังพูดถึงลิซ่ากับความสำเร็จนะครับในระดับโลกกันเลยบอกว่า ROCKSTAR ของ LISA BLACKPINK เนี่ยประสบความสำเร็จระดับโลกติดอันดับชาร์ตเพลงทั่วโลกอย่างมากมายรวมไปถึงอันดับที่แปดของ Spotify กันด้วยนะครับเป็น Spotify ระดับโลกอินเตอร์สุดๆโดย ROCKSTAR ของ Lisa เนี่ยขึ้นไปถึงอยู่ในอันดับที่แปดบนชาร์ต Spotify Global Chart ของทางสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของศิลปินหญิงเกาหลีนะครับที่มียอดเนี่ยสูงมากๆในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์มนี้เลยลิซ่าทำได้และก็ทุบสถิติเพลงของตัวเองก่อนหน้าอย่างลาลิสาและก็มันนี่ซึ่งอยู่ในอันดับที่สิบห้าและยี่สิบแปดในประเทศอื่นๆเองเนี่ยก็เลิศไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นที่ไทยบ้านเกิดของลิซ่าหรือว่าประเทศไหนๆก็ตามลิซ่าก็ฟาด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  เอ็ม วี ROCKSTAR เนี่ยขึ้นไปอยู่ในความนิยมนะครับแบบทั่วโลกเลยที่อันดับที่หนึ่งในหลายประเทศมากไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียสหราชอาณาจักรมาเลเซียฟิลิปปินส์ฝรั่งเศสสิงคโปร์เกาหลีใต้ไทยตุรกีเม็กซิโกแล้วก็อื่นๆอีกเยอะมากๆรวมไปถึงอันดับอื่นด้วยสื่อเกาเขาก็อวยลิซ่าเลยว่า ROCKSTAR นั้นลิซ่าปล่อยมาเพื่อ ทุบชาร์ตต่างๆ ทั้งในบ้านเกิดแล้วก็ทั่วโลกรวมไปถึงชาร์ตยักษ์ใหญ่อย่าง Spotify Global ของทางสหรัฐอเมริกา นี่คือ Rockstar ที่ลิซ่านั้นปล่อยออกมาผ่านทาง LLOUD ซึ่งเป็นเอเจนซี่หรือค่ายของลิซ่าที่เปิดตัวและลิซ่าเนี่ยคุมงานเองรวมไปถึงการทำงานร่วมกันกับ อาร์ ซี เอ Records ในเครือ Sony Music นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกาหลีเนี่ยเขาอวยยศลิซ่าหลังจากที่ Rockstar นั้นขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ แปด ของ Spotify Global สหรัฐอเมริกาได้ เขาก็มาชื่นชม แล้วก็รวมไปถึงเบื้องหลังนะครับการทำงานของลิซ่าใน Rockstar ถ่ายทำ เอ็ม วี ที่เยาวราชและหลายๆ โลเคชันในประเทศไทย ใครได้ดูเบื้องหลังแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับว่าชอบไหมอึ้งทึ่งแค่ไหนกัน รวมไปถึงอย่าลืมดู เอ็ม วี ปั่นวิว สตรีมให้กับลิซ่ากันเยอะๆนะครับ Rockstar คือ เอ็ม วี ที่เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆ คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย สวัสดีครับ